สวัสดีครับ ผมนัท นันทวัฒน์นะครับ ผมจากสองต้องฟังนะครับนะครับในภาพยนตร์ในปี สองพันสิบหก นี้ไม่มีใครไม่รู้จัก สอง คนนี้แน่นอน คนหนึ่งก็เป็นนักแสดงชื่อดังเลยคนหนึ่งคือเป็นนักแสดงที่เห็นแล้วอารมณ์ดี กับอีกคนหนึ่งเป็นมาจากวงการมวยปล้ำมาก่อน กับเรื่องนี้คู่สืบคู่แสบนะครับ หรือว่าที่ชื่อภาษาอังกฤษว่า Central Intelligence นั่นเอง เป็นหนังในรูปแบบของสืบสวนสอบสวนครับผสมกับแอคชั่นตลก แล้วก็เรื่องนี้จริงๆ mood and tone มาอารมณ์ดีมากนะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวกันได้อย่างตลกในตอนแรกเลย เพราะว่าเราตอนเพราะเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีด้วยนะครับในเรื่องของการลดอายุของนักแสดงลง ซึ่งตอนที่รับบทโดย ดเวย์น จอห์นสันนั่นเองครับหรือว่า The Rock เรารู้จักกันดีในชื่อของ The Rock ที่รับบทเป็นตัวของ Bob Stone นะฮะผมก็คือเป็นเด็ก loser ในวัยเรียนนะฮะและเควินฮาร์ตก็คือโอ้โหนักแสดงคนนี้ก็เรียกได้ว่าเห็นหน้าก็ตลกแล้ว เป็นคนสุดป๊อปมากในหมู่โรงเรียนนี้เลยโคตรป๊อปโคตรดัง โดนโหวตว่านี่คือคนที่ดังที่สุดในรุ่น แล้วก็เท่ที่สุดในรุ่นฮะเริ่มต้นจากเรื่องคือบ๊อบสโตนนะฮะถูกเหล่านักเรียนเพื่อนๆเนี่ยแกล้งเอาเสื้อผ้าออกแล้วก็โยนไปกลางงานโรงเรียน แล้วกำลังเปิดตัวพี่เควินอยู่พี่คาวินจอยเนอร์อยู่ตรงนี้ก็เลยแบบเฮ้ยฉันช่วยเธอก็ได้อ่ะฉันช่วยนายนั่นคือกลายเป็นมิตรภาพหลังจากนั้นต่อมาเมื่อบ๊อบได้ไปเป็น agent นะครับรับที่หนึ่งแล้วกลับมาเจอกับเควินนะครับซึ่งตอนนั้นนี่รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้มีไฟกับการใช้ชีวิตในการในยุควัยทำงานเลยเพราะว่าเป็นแค่นักบัญชีคนหนึ่งอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็แค่นึกถึงเหมือนเหมือนเขาจะลืมอดีตในวัยแบบว่าที่เป็นแบบว่าวัยมัธยมไปแล้วที่เขาเคยป๊อปเคยดังอะไรเงี้ยนะครับแล้วมาถึงตอนนี้ที่คือกลับมามีชีวิตชีวาครั้งนึงในช่วงที่บ๊อบสโตนกลับมาหาซึ่งให้ทำภารกิจปฏิบัติด้วยกันซึ่งบอกเลยว่าภารกิจในหนังเนี่ยปั่นป่วนให้ได้แบบว่าพลิกหักมุมหรือว่าให้ทั้งคู่เนี่ยต้องสืบสวนสอบสวนกันทั้งเรื่องเลยซึ่งไม่ได้มีแค่ตลกอย่างเดียวฮะมีทั้งการแสดงอารมณ์การเข้าใจผิดของทั้งสองคนนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการดำเนินเรื่องที่อาจจะค่อนข้างไวแต่ว่าผมมองได้ว่าเรื่องนี้ดูเพลินแล้วก็สนุกมากๆอ่าใครที่คิดว่าอยากจะดูหนังสืบสวนสอบสวนที่แอคชั่นนิดๆสนุกหน่อยๆบอกกันเลยว่าชื่อของทั้งสองคนนี้เนี่ยอยู่ในใจแน่นอนนะทั้งดเวย์น จอห์นสันและก็เควินฮาร์ตนะครับสามารถหาเช่าหาดูได้ตอนนี้ที่มีเช่าให้ดูนะแบบถูกลิขสิทธิ์เลยก็คือ Apple ที วี นะครับก็มีให้เช่ากันเดือนละเก้าสิบเก้าบาทก็ไปดูได้นะครับหรือว่าจะเป็น Play Google Play Movie ก็ยังมีให้เช่าอยู่นะครับใครที่อยากจะดูแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาไทยนี่พากย์ตลกมากผมชอบเหลือเกินอย่างที่บอกกันนะแนะนำกันเรื่องนี้บอกเลยว่าถ้าคุณชอบแอคชั่นถ้าคุณชอบสนุกนะครับผมเรื่องนี้มีหมดแน่นอนแล้วก็คุณได้ประทับใจกับมิตรภาพของคู่หูคู่นี้แน่บอกเลยยืนยันเรื่องนี้ดูแล้วดีแน่นอนครับ